หัวหิน
หัวหินค่ะ
หัวหินก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมงานการเรียกว่าเปิดแคมเปญนะครับผม 3 เดือนกับการที่รณรงค์ให้คนไทยเนี่ยไปเที่ยวหัวหิน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีของรางวัลมีกิจกรรมร่วมกันถ่ายภาพแฮชแท็ก
หัวหิน
หัวหินเมืองแห่งความสุขนะครับผมก็มีสิทธิ์ที่จะรุ้น
เมืองแห่งความสุขค่ะ
ของรางวัลต่างๆนะครับผมแพ็กเกจในการนอนโรงแรม
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนะครับผมประมาณปลายเดือนตุลาคมนี้ ชื่อว่า Glamping Festival ศิลปินทอล์กโชว์ต่างๆ อาหารการกินเยอะแยะมากมาย แล้วก็สิ้นปีก็จะมีเขาน์ดาวน์เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ถื
มีพลุอะไรเต็มที่เลย
อว่าคุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าท้ายปีนี้จะไปเที่ยวที่ไหนเพราะไหนๆเราก็ต้องอยู่ในภายในประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนไปหัวหินกันนะคะมีกิจกรรมเยอะมากเลย
อืม ครับ ใช่ ครับ
ดูเหมาะกับคู่เราเหมือนกันนะคะแบบสายทะเลอะไรอย่างงี้
อ่า อื ม
เออ
ผมว่าคนไทยช่วงนี้ ก็คงอยากจะไปเที่ยวทะเลกันเยอะนะครับผมก็คงจะแบบอัดอั้นกันิมาเนาะในช่วงสงกรานต์ช่วงอะไรอย่างงี้เนาะไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ทางหัวหินก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวคนไทยแบบเต็มที่ส่วนลดสิทธิพิเศษมากมายเพราะฉะนั้นก็รีบๆจับรีบจองกันนะจ๊ะ
อืม ช วๆค่ะ ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอกันแน่ครับผม
<laughs> ค่ะ เออ
อืม
เออ
โอ้ก็จะมี
อะไรนะคะ
มีกิจกรรมพวกเกี่ยวกับกีฬาเนาะ
อืมใช่ค่ะก็จริงๆใครที่แบบว่าไปเที่ยวช่วงนี้นะคะ3 เดือนของท้ายปีนี้นะคะก็
อืม
พวกแบบว่าชอบออกกำลังกายก็ไป train ฟรีได้ที่
อ่า
ยิมนะคะ
true อ่า
True Arena นะคะแล้วก็มีแบบว่าเข้าวานานาว่าฟรี200ท่านต่อเดือนก็ถือว่าแบบโหคืนความสุขให้กับคนไทยเลย
เออใช่ อืม ใช่
ค่ะ
อ่ะย้ำอีกสักครั้งก็ได้ค่ะ
ฉันก็ ฝากด้วยนะครับติดตามรายละเอียดนะครับผมกับทางทททได้หรือว่าทางเมืองหัวหินได้นะครับผมเรารับรองว่าในช่วง3เดือนนี้ครับตุลานะครับผมจนถึงสิ้นปีเลย
ค่ะ อืม
นะฮะทางหัวหินแล้วก็ทางทททเนี่ยจะมีกิจกรรมแล้วก็มีสิทธิพิเศษมากมายที่จะมอบให้กับคนไทยทุกคนที่ได้ไปเที่ยวหัวหินนะครับผม
แค่ใช่ค่ะแค่ถ่ายรูปนะคะแล้วก็ใส่แฮชแท็กหัวหินเมืองแห่งความสุขก็จะได้รับสิทธิพิเศษพวกนี้เลย
อืม อ่า แต่แนะนำว่าไปถ่ายที่อำเภอเมืองหัวหินนะจ๊ะถ้าถ่ายอยู่ที่บ้านแล้วแฮชแท็กอันนี้อาจจะไม่ได้นะครับผมจะเป็นรูปเรื่องราวกับครอบครัวนะฮะความสุขอาหารการกินไลฟ์สไตล์สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นมุมมองที่เราอยากจะแชร์ในเรื่องของการ
อืมเยอะแยะ
เตือนภัยการระมัดระวังเรื่องของการทิ้งขยะนะครับอันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะถ่ายรูปแล้วก็ลงแฮชแท็กได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นะครับผมก็เป็นกระบอกเสียงให้กับคนหัวหินคนไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครมีไอเดียแบบไหนอยากถ่ายรูปแบบไหนจะเอาสวยอลังการขนาดไหนก็เต็มที่เลยของรางวัลเพียบแน่นอน
อ่า อ่า อย่างตอนนี้แบบการท่องเที่ยวก็คึกคักแล้วคู่เรามีวางแผนไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมคะ
อืม ช่วงนี้พอเหมือนทุกอย่างกลับมาเกือบจะปกติ
ค่ะ
ทำงานกัน
อืม
ค่ะ
อ่า
อ๋อใครมาทำงาน
กลั
ใช่ค่ะ
บกลายว่าเราต้องทำงานกัน
อ่าแต่ว่าทำงาน
อืม ก็เที่ยวแล้วมีเวลาว่างค่อนข้างมากแล้วในช่วงนั้นน่ะเนาะอืม
แสดงว่าการทำงานเวลาที่เจอกันก็จะน้อยลง
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งแต่ก็พยายามหาเวลามาเจอเขาอะไรเงี้ย
อ่า
ฮะ อะไรนะ
จิ้มแก้ม อ๋อ
อันนี้ เขาจะไปเที่ยว
ภูเก็ตค่ะจริงๆภูเก็ตเป็นแบบทริปที่ plan ไว้กับเพื่อนๆใช่ค่ะเพื่อนมหาลัยแล้วก็ได้แถมหนึ่งมาหนึ่งคนไปด้วย
กับเพื่อน ครับผมครับครับ
อืม
ไปโผล่อยู่แถวแนวปะการังครับผมครับ ครับเงียบครับ ภาพนั้นไม่รู้ทำอะไรจริงๆไม่รู้จะเอามือไว้ไหน
ค่ะก็เหมือนแบบเอาจริงๆคือแบบเขินๆคือไปกับเพื่อนแล้วแบบพี่แพรก็ไม่เคยไปเที่ยวกับเพื่อนย่าค่ะเขาก็เลยแบบว่าโอ้โหห่างกันจังเลยแบบว่า
จริงๆเพื่อนถ่ายให้ฮะ
like ใกล้กันหน่อยอะไรอย่างงี้
เอออะไรเงี้ยเราก็เลยเอา
ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยจิ้มไหลแค่นั้นเอง
เออ <laughs> ครับผมครับ ดีครับดีครับ
<laughs>
ครับดีครับจิ้มไม่ถูกที่อย่าไปจิ้มตานะครับอันตรายนะครับอันตราย
อ่าใช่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 
อ่า
กลายเป็น infinity ไปเลย
ใช่ใช่
อ่ะพูดถึงมันมีข่าวช่วงนี้คือแบบว่ามีการไปสร้างโรงเรือนหอกันแล้วเราสองคน
ไหนไม่ม
ไม่มีค่ะ
ียังไม่มียังไม่มีผมมาสร้างบ้าน
มันมีการ อ่า
สร้างบ้านให้แม่กับครอบครัวที่ขอนแก่นด้วยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าสร้างที่กรุงเทพเลยนะ
คนเลยเขา
ก็สร้างเป็นบ้านให้ครอบครัวของผมเอง
เป็นบ้านที่ขอนแก่นเหรอคะ
ไม่ครับบ้านที่กรุงเทพ
อ๋อ
แต่เผื่อแบบว่า แม่แม่นะมาจากขอนแก่นก็มาอยู่ได้เพราะทุกวันนี้หลังมันอาจจะเล็กๆหน่อยอะไรเงี้ยของก็เยอะด้วย
เออ
เนี่ยหลายคนเลยเข้าใจว่า
บ้านแบบ
ครับผม ยังครับยัง
รวมทีเดียวไหมหรือไง
ใช่ครับ ยังเลยยังเลยยังเลย ไม่ได้ก็ไม่ได้ปรึกษานะอะไรเงี้ยมันก็เราโซนของเราเราก็ทำแบบที่เราชอบอะไรเงี้ยโซนของแม่เราก็ทำแบบที่เขาชอบของป้าก็แบบที่ดูแลง่ายสะดวกสบายหน่อยอะไรประมาณนี้
ก็ไม่ใช่ต้องเป็นสร้างใหม่อีกหลัง
เดี๋ยวคงต้องดูกันอีกทีแบบว่าเออจะชอบแบบไหนสุดท้ายแล้วก็ต้องให้เขาแบบว่าแบบที่เขาแบบอยู่แล้วเขาสบายตัวสบายใจด้วยอะไรเงี้ย
แต่ญาญ่าเลยใช่ไหม
ฮะ เปรยเปยเปรยเปย
อ่า
พูดเล่นพูดเล่น
ฮะ
เปลี่ยนคำถามเถอะ
เรือนหอในฝัน
ใช่ค่ะเอาพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ได้เยอะๆค่ะ
จะได้ลดโลกร้อน โอ้ยไม่ต้องใหญ่มากก็ได้
ต้นไม้แค่นี้เอง
เออ
แต่โรงเรือนเราใหญ่ไง
<laughs>
อยู่อบอุ่นก็พอแล้วนะ
มันเป็นการวางแผนชีวิตแล้วนะคะอันนี้
อืม
หืม
มันเป็นการวางแผนชีวิตอนาคตแล้วนะคะ
no แต่จริงๆอนาคตทุกคนควรจะต้องเตรียมไว้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะแต่ว่าพอแบบลึกซึ้งขนาดนี้เราก็ยังไม่ได้คุยกัน
อืมอืมแต่ถ้าไป อืม อืม
มากอืม
ไอะอย่างบ้านที่ณเดชน์สร้างอันนี้คือใหญ่แค่ไหนอะคะ
เออใหญ่แค่ไหนสี่ห้องนอน สี่ห้องนอนก็ประมาณนั้นอ่ะสี่ห้องนอนอืม
ก็คือทำไว้ให้คุณฟ้าโดยเฉพาะ
ผู้
ก็ทำเหมือนบ้านหลังปัจจุบันแต่ว่าเราขยายทุกอย่างให้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าคือทุกวันนี้ไม่มีที่เดินแล้วใช่ไหมเออแล้วก็ทุกวันนี้มันเป็นบ้านสองหลังแยกกันเราก็จัดทุกอย่างให้มาอยู่ในหลังเดียวกัน
อ่า อ่า
แล้วก็เอาไอเดียคุณแม่มาผสมกับไอเดียเราอะไรเงี้ยซึ่งก็อยากให้เขาอยู่ในที่ที่เขารู้สึกว่าเออมันอบอุ่น
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ดูแลยากจนเกินไป
อ่าปลูกใกล้กันเหรอ
อืม ไม่เลยครับก็
ทำไม
โชคดีไปได้ที่ราคาถูกอะไรเงี้ยก็เลยแบบตัดสินใจสร้างอะไรเงี้ยไม่ได้ไปซื้อแบบเป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ยไม่ใช่
ย่านเดิมไหม
ถือว่า
ก็ตั้งไว้ครับตั้งไว้แต่ก็เราก็พยายามทุกควบคุมให้ทุกอย่างมันอยู่ในงบประมาณเนี้ย
30 ล้านได้ไหมคะ
ไม่บอกราคาดีกว่า อยู่ง่ายกินง่ายไม่ยาก
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนอะไรถึงไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ละ
อยู่ในขั้นตอน งานสถาปัตย์
อ่าเพิ่งเริ่มอื
ครับผมครับ อืม
ม
ครับไปอยู่ด้วยกันไหมครับ ไปไหมครับ
ไปได้เหรอคะ
อันนี้
ได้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 
คือใกล้กับบ้านหลังเดิมใช่ไหม
ฮะ
ใกล้กับบ้านหลัง
ไกลไกลอยู่ละแวกนั้นแหละแถวๆนั้นแหละไม่ได้ไปไกลมาก
เออ
ก็ ไม่ ก็มีคุยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ไอเราก็ยังเขินๆกันอยู่เรื่อง topic นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยาก แล้วก็ไม่อยากพูดให้เพื่อนฟังก็เขินกันด้วยอะไรเงี้ยเออ
เรายังไม่ได้แบบว่าแบบเจาะจงอะไรกันมาก
อื ม
วอต อืม
แล้วช่วงนี้งาน
จริงๆพอคนถามมากๆมันมีเขินไหมแต่ว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันวางแผน
ตอบไม่ถูกมากกว่า
ค่ะ
อ่า
yeah
ตอบได้มีคำตอบที่เซอร์ไพรส์ตลอด
ฮะก็ถ้าไม่จี้ขนาดนี้ก็คงตอบได้แหละ
เออ
<laughs>
เอาจริงๆคนรอบข้างเราถามกันเยอะไหมทั้งคู่เลย
ก็มีคนถามเยอะนะคะ
อือหือ
แต่ว่าเหมือนแบบ
กินข้าวหรือยังสบายดีไหมอย่างเงี้ย
เออไม่ไม่สิ
ไม่ใช่
ล่าสุดพี่ก็บอกคิดถึงนะ
เออ
เออ
แล้วก็คิดถึงจริงๆ
เออ
อืม
อ่ะอย่า
อะไรนะ
ยาเขินแล้ว
โอ้หนูลืมแล้วว่าหนูพูดอะไรอยู่
เอาที่วางแผนเมื่อกี้วางแผนยัง
อะไรนะคะ
อะไรนะ
What were we talking about?
No
คนก็ถามเยอะแล้วมีกดดันบ้าง
อะไรนะ
อ๋อ
ไหมคะ
อืม
ได้ไหม
จริงๆก็ไม่เอาเราก็ไม่ได้กดดันกันนะคะเหมือนว่าเมื่อไหร่ก็
อืมตอนนั้นไม่กดดันตอนนี้กดดันแล้ว
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่ได้แบบเฮ้ยเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้นค่ะ
ไม่เขา ไม่เคยแบบอะไรอย่างนี้เลย ก็คุยกัน
<laughs> ชิวๆค่ะชิว
คุยกันชิว
พอ
ๆอืมไม่
ๆไม่ขนาดนั้นนะคะอาจจะเพราะว่าเหมือนแบบ
ขนาดนั้นอะ
เพื่อนๆเราก็
แค่หมั่นไส้เฉย
เขาแบบเขายังเด็กกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบสมองยังแบบยังเด็กกันอยู่ <laughs> ยังไม่โตมากยังคิดว่าตัวเองยังแบบวัยรุ่นอยู่เลยยังไม่ได้แบบไม่ในเพื่อนนะคะไม่มีใครแบบกดดัน
อ่าพอย่าเขาไม่กดดันแล้วพี่แบร์ล่ะคะมีความรู้สึกแบบอยากเซอร์ไพรส์น้องอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ใช่ มันก็ผมว่า ไม่ว่าจะวัยไหนอะมันก็ต้องมีความคิดอะไรแบบเนี้ยเอองานแต่งงานเออเจ้าหญิงเจ้าสาวอะไรเงี้ยมันก็จะมี
เจ้าหญิงเจ้าสาว
เออฮะ
ทีม
ไม่มันเป็นเหมือนแบบความคิดของผู้ชายของผู้หญิงด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมเออมันก็คงวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยถามว่าไม่เคยคิดเลยมันก็ไม่ได้มันก็ต้องมีคิดคิดบ้างแต่ว่า
like ของผู้หญิงด้วยว่า like เนี่ย
มันคือช่วงเวลาเดียวโอกาสเดียวที่เราจะได้ทำอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อืม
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 โอ้โหคำถามนี้
หนูว่า ยังอ่ะยังค่ะ
เออ
ยังไม่ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่ได้กดดันตัวเองว่าเมื่อไหร่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ เมื่อไหร่เมื่อนั้นแต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้ขนาดนั้นค่ะ
ยังรายกินเลยยังไม่กลับมาแต่ก็เหมือนกับเขาพยายามที่จะพุชให้ประมาณก่อนสิ้นปีต้องกลับมาถ่ายให้ได้เท่าที่เราทราบมานะครับนะฮะ
เห็นบอกพี่ออฟบอกว่าญาญ่าภูมิใจมากได้มีวันหยุดเพิ่มขึ้นเพราะว่าพักกอง
อืม
ก็ มันก็ต้องแบบนั้นโดยปริยายค่ะก็มีเวลาว่างขึ้นค่ะ
อย่างนี้มันจะไปกระทบคิวอื่นกับละครเรื่องอื่นเพราะมัน
ไม่คนละคิวกันค่ะโชคดีไปค่ะก็อีกเรื่องก็
อืม
ทำของเขาไปแล้วว่าของพี่ออฟก็พักแป๊บ ค่ะ
เอา จบแล้วเหรอ
โอเคปะ จบแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ